สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องดามาตามแม่จันพี่น้องงวดที่แล้วแม่จันให้ห้าหนึ่งตรงๆงวดนี้แม่จันให้แล้วพี่น้อง ให้เลขมาแล้วพี่น้อง เฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าแม่จันเพิ่นให้ตัวใด เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เนี่ยแม่น้องดามื้อนี้แม่น้องดามาหาแม่จันพี่น้อง มาหาแม่จันแม่จันเพิ่นก็นั่งนี่พี่น้องเพิ่นก็นั่งพิงแดดพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นหนาวมันมืดเพิ่นว่าพี่น้องนี่ แนมหนาบอกก็เห็นไปได้เด้อพี่น้องนะ นี่บรรยากาศพี่น้องแม่จังดาจะให้เบิ่งการเป็นอยู่ของเพิ่นนี่ นี่คือการเป็นอยู่ของแม่จันพี่น้องนี่แม่จันเพิ่นอยู่แบบนี้พี่น้องเนี่ย อันนี้คือเป็นครัวเฮือนครัวเพิ่นนะพี่น้องเด้อเพิ่นจะอยู่เพิ่นอยู่ตัวคนเดียวพี่น้องนี่ แม่น้องดายางมาพี่น้องเอ้ย ไม้แป้นนี่พี่น้องไม้แป้นนี่ไม้แป้นนี่มันอ่อนขนาดพี่น้องพุ่นน่ะ แม่น้องดาย่านเพิ่นตกเฮือนพี่น้องนี่
ย่างไปตามทาง
เออนี่เพิ่นเวลาเพิ่นยางเพิ่นสิยางตามหยังก็ยามตามมันพี่น้องตามไม้ที่ที่เขาเจ้ากาดไว้นี่พี่น้องนี่นี่ นี่นี่แม่น้องดาเป็นห่วงเพิ่นย่านเพิ่นตกเฮือนพี่น้อง แม่น้องดาว่าอย่ายางออกมาเด้อพี่น้องเบิ่งเอ้าสภาพพี่น้องเบิ่งนี่นี่นี่ความมันอ่อนนี่ความมันนิ่มนี่นี่นี่ ตกลงไปนี่ก็พี่น้องเอ้ยบ่อยากคือสภาพ แมงดา เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาให้แมงดาก็เลยเอานำปัจจัยมาให้เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นโอนมาให้เพิ่นหนึ่งร้อยบาท น้องแมงดาก็เลย เอฟ ซี ไม่ออกนามเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นส่งเงินมาให้แม่จันพี่น้อง แม่จันนี่เพิ่นอัน เพิ่นบอกเลขเนาะงวดที่แล้วนี่ แม่น้องดาเขามาหาเพิ่นพี่น้องเลยเพิ่นบอกเลขแม่น้องดาพี่น้องเพิ่นบอกว่าเป็นเลขหมาพี่น้องแม่น้องดาก็เลยไปถามคนที่เพิ่นหัวเลขหมาเลยเลขเลขตัวใดเพิ่นเลยบอกเลขหมาเป็นเลขตัวนี้พี่น้องนี่นี่คือเลขแม่จันเพิ่นบอกพี่น้องนี่ แม่จันบอกคือนามเลขนามหมาคือหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งผลปรากฏเลขออกห้าหนึ่งตรงๆพี่น้อง มีผู้ใดโชคดีนะแม่จันบ่จะนมนอ ถ้ามีผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใด ที่ถูกกับแม่จันก็ ติดต่อมาหาแมงดาได้เด้อจ้าเด้อแมงดาพร้อมเป็นสะพานบุญหรืออยากให้อาจารย์ใดอยากให้คนใด เงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนแต่ว่าสิล่าซ่านะจักหน่อยเพราะว่าบางทีแมงดาไปก็บ่ก็บ่พบกับคนเพิ่นเนาะบางทีเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องแมงดาก็ต้องบางที บางทีแมงดาก็บ่มีรถไปพี่น้อง มันก็ต้องได้รอรถอีกคือการเป็นอยู่ ทางนี้มันสิบ่สะดวกสะดวกสบายคืออยู่ฝั่งไทยปานใดพี่น้องแม่น้องดาก็เฮ็ดตาม นาทีตั้งตั้มจังหวะพี่น้องบางทีมื้อมื้อวันก่อนมี เอฟ ซี เพิ่นโอนมาให้คนพิเศษอีกหนึ่งร้อยบาทแม่น้องดาก็ยังบ่ทันได้ไปให้พี่น้องเนี่ย เนี่ยมื้อนี้แม่น้องดาก็ไปแต่เช้าแล้วบ่พ้อเพิ่นพี่น้องคนพิเศษน่ะก็ได้ นะแม่น้องดาสิตามจนพ้อเพิ่นไปเลยพี่น้อง อันนี้คือแม่จันพี่น้องโสมนาของแม่จันแม่จันเป็นไง สุขภาพร่างกายเป็นจังไดดีขึ้นบ่
นี่
แน่พี่น้องเพิ่นอยู่มันสิออกแดดๆเด้อเจ้าอย่ายางออกมานี่เด้อ ขอยย่านเจ้าโตกกูแม่นยังดอก
ตกไปแล้วคอยมันไปตามมัน
อืม อืมเวลายางเพิ่นสิยางตามมันไม้พี่ไม้ที่เพิ่นกาดไว้
ตามทาง
ถ้าบ่ยางตามไม้พี่น้องมันสิบ่ได้มันสิตกเลยนี่มันเป็นไม้นิ่มๆไหมพี่น้อง
นี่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 
มันดอกมันยังเบิดแล้วไหมจ๊ะ
มันไปบ่ได้นี่นะนี่มันบวม
อืม เออขาบวมบ่จ๊ะ
นี่นะตี
กินข้าวไปเจ้า
กินอยู่เขาคนนี้
อืม
กินแต่ละเธอ
อ้าวเอฟซี เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาให้แม่ของดาก็แล้วเงินมาให้เพิ่นจะซื้อหมากซื้อผู้เด้อ เอฟ ซี แม่ไปสวมออกน้ำเหมือนว่าให้แม่จันเงินทุกบาททุกตังถึงมือแน่นอนเด้อเก็บไว้ซื้อหมากเด้อ เอาไว้ซื้อหมากซื้อผู้เจ้า
แล้ วที่เอาแล้ว
มีเลขให้ เอฟ ซี บ่น้องงวดนี่ ป้าเจ้าแม่ชุดยอดเลยแม่แม่จันชุดยอดจริงๆพี่น้อง ให้หนึ่งหาให้หาหนึ่งตรงตรงพี่น้องเบิ้งพี่น้องนี่ อันนี้คือที่แม่จันบอกต่องวดพี่น้องนี่ สองมกราคมหกแปด หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งผลปรากฏเลขออกห้าหนึ่งตรงตรงพี่น้อง อยู่ได้อยากซอยขาน้ำขาไฟหรืออยากใช้ แม่เพิ่นซื้อกับเขาวกับน้ำติดต่อทางแม่น้องอดาได้จะเด้อ อันนี้เป็นเบอร์ของแม่จันพี่น้องนี่นี่แม่จันเพิ่น หนาวบ่จ๊ะ
หนาว
อืมกินข้าวไป
นี่ก็เพียง ลืม กระป้า
อืมเกี๊ยวปลาอืม แซ่บอยู่นะกินข้าวก็ได้
ป้า ก็ใช่
อืมกินไปเนาะกินไปสองสาม
มันแค่
สองสามตายเนาะว่าง่ายซะอืม
ป้า
อืม เพิ่นโตผู้เดียวพี่น้องลูกผัวก็บ่มีพี่น้อง พ่อแม่ก็ตายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องก็อยู่ใกล้พี่น้องนานๆมาหาทีนึง มีแต่คนน้องอ้ายเนี่ย อ้ายเพิ่นอยู่ใกล้ๆพี่น้องเพิ่นก็มาส่งข้าวส่งน้ำให้เช้าแลงพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ตามมีตามเกิดแล้วเนาะของกินก็ได้ มีของกินแซ่บเพิ่นก็ได้แซ่บพี่น้องเอ้ย
เออ ไม่จะปลากระป๋องเลยล่ะ
อืม จะกินหยังเป็นพิเศษบ่ กินกุ้งกินปลากินไข่อย่างสินะ
ไข่ได้กินอยู่ไข่นะก็ดี
อืม อืม มันเป็นจะได้อาการเนี่ยเป็นมันเป็นเจ็บหัวมึนหางจะได้
โอ้ยมันเป็นอย่าง เพียง หัว
เป็นเมื่อยๆบ่
ตำหัวก็ไม่ก็เก่าไปแม่ตรงนี้
อืมบ่หลายอย่างแล้วมันสิทรงเซงทรงเซงกันบ่
วันนี้มันก็เป็นอะไร
อืม
อันนี้
อันนี้บางคนพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นโทรมาถามแม่ของดาว่า แม่จันเพิ่นเป็นหยังหน้าผากเพิ่นคือดำตอบคำถาม เอฟ ซี ดู มันเป็นหยังมันคือดำหน้าผากเจ้านะ
นี่แหละปัดหัว
อืม
บานประตูปัด
อืมอ๋อแรกๆในประตู คือประตู บัดนี้เจ็บแล้วเจ้าก็เลยเอายาหมองทา
เออถ้า
อืมเอายาหมองทาพี่น้องทาแล้วทาอีกทาแล้วทาอีกมันก็เลยดำพี่น้อง เพิ่นสิทาตลอดมันว่า งวดนี้มีเลข เอฟ ซี บ่นอ มักเลขตัวใดงวดนี้ มักตัวใด
มันบ่ได้พันพี่
บ่ฟันก็มักนะคิดมักมื้อแล้วเจ้าก็ยังว่าคิดมักคิดมักเลขมาแต่ว่ามันก็ออกมาเลย ออกห้าหนึ่งตรงๆล่างตรงๆพี่น้อง เอางวดนี้จะมักตัวใดตัวงัวตัวควายตัวเป็ดตัวไก่
เขาก็อัน อันแก้วเรื่องเขา เขาก็เลือกเลยใช่ปะ
อืม
เออ
ผู้ใดเว้า
ทุ่มมัน ปัดทุ่มกวาดนี่แหละ
เออก็จะมาทำความสะอาดเนี่ยนะอืม
อ๋อกูซื้อเอ้กูเงินซื้อกูบอก
อืม
ซื้อซื้อเลย บอกผู้เดียวดอก
เออ จ้ะ มีตัวมักบ่เลข ให้ เอฟ ซี เพิ่นดูเผื่อ เอฟ ซี เพิ่น ถูก พี่น้องถ้าผู้ใดที่อยากเฮ็ดบุญนำแม่จันพี่น้องนี่ติดต่อเบอร์โทรแม่น้องอดาศูนย์ เก้า หก เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ หก สองหรือผู้ใดที่ บ่สะดวกโทรพี่น้องหรือสิโอน ผ่าน เลขบัญชีของแม่น้องอดาได้เด้อจ้ะหนึ่ง เก้า สอง สาม สี่ เจ็ด สอง เก้า เก้า แปด เป็นกสิกรไทยนะคะวรรณพรพลเกิ้ล แม่น้องดาพร้อมเป็นสะพานบุญว่าจะให้อาจารย์ใด หรือจะให้สำนักใดติดต่อแม่น้องดาได้เลยเด้อจ้าเด้ออันนี้คือเบอร์โทรของแม่น้องดา และผู้ใดที่อยากเฮ็ดบุญกับแม่จันว่าผู้ใดที่โชคดีกับแม่จันพี่น้อง ก็ให้ติดต่อทางแม่น้องดาเด้อจ้าเด้อนี่ หรือเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อจ้าเด้อ หรือบ่สะดวกก็คือ โอนเข้าบัญชีให้แม่น้องดาเลยเลยจ้าแล้วก็ระบุมาแม่น้องดาจะพร้อมเป็นสะพานบุญ ว่าแต่ให้ อาจารย์ใดให้ไผแม่น้องดาที่น้ำไปฮอดบ้านพี่น้องแต่ว่าสิล่าช้านะจักหน่อยเด้อจ้ะ นี่คือเบอร์ โทรศัพท์แม่น้องดาแล้วก็บัญชี เอาแม่จันได้ไปเลขเจ้าได้ไปคิดออกไปก็ได้สิออก เอาคักเลยเอาให้แม่นๆคืองวดที่แล้วนี่เด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องการไปอยู่ของเพิ่นแบบนี้พี่น้อง แม่จันเพิ่นบอกแม่น้องดาวเลขแมงขะเบื้อพี่น้องเดี๋ยวแม่แม่น้องแม่น้องดากับแม่จันก็บ่รู้ว่าเลขแมงขะเบื้อนี่มันเป็นเลขตัวใดพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องดาจะถามคนที่เพิ่นฮู้ว่าแมงขะเบื้อนี่ตีออกมาเป็นเลขตัวใดนะพี่น้องเพราะว่าบ้านแม่น้องดาเวลาคนเพิ่นบอกเลขเพิ่นสิบอกเป็นตัวสัตว์พี่น้องเป็นตัวหมูตัวหมาตัวงัวตัวควายแบบนี้พี่น้องเพิ่นสิมาบอกว่าเลขว่าเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าบ่แม่นเด้อพี่น้องบ้านแม่น้องดาสิเวลาเฮาถามเลขเขาเจ้าสิบอกเป็นสัตว์เป็นนามสัตว์แบบ เป็นไก่เป็นนกเป็นผึ้งเพิ่นสิบอกแบบนี้พี่น้องอันนี้แม่น้องดาถามเพิ่นว่า แมงขะเบื้อพี่น้อง แมงขะเบื้อก็คือเป็นผีเสื้อพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องดาสิตีเป็นเลขให้เด้อจ้าเด้อ เนี่ยนี่คือการเป็นอยู่ของเพิ่นพี่น้องนี่เพิ่นอยู่แบบนี้พี่น้องนี่เพิ่นก็อยู่เพิ่นบ่ค่อยลงข้างล่างเด้อพี่น้องนี่อันนี้คือการเป็นอยู่ของเพิ่นพี่น้องนี่ นี่ นี่การเป็นอยู่ของเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็มีม้าตัวหนึ่งมานอนเฝ้าพี่น้องนี่ แต่แม่น้องดาเป็นห่วงอย่างเดียวพี่น้องห่วงนี่แหละนี่ ห่วงกับการเป็นอยู่ของเพิ่นพี่น้องนี่มีแต่ไม้พี่น้องนี่มีแต่ไม้ไม้ก็ไม้ดอกๆพี่น้องเอ้ย
ไหนพ่อแม่เรื่องได้มันใช่ไหม
ไม้ก็ไม้ดอกๆพี่น้องเอ้ยนี่ แม่น้องดาเป็นห่วงอย่างเดียวพี่น้องเพราะว่าเพื่อนบ้านเพิ่นก็สูงถือว่าสูงเติบพี่น้องเพราะว่ามันมีแต่ปล่องมีแต่รูมีแต่หยังพี่น้องแล้วก็มันผุมันพังตามกาลเวลาพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีผู้ใดมา มาซ่อมมาแปลงให้เพิ่นพี่น้องเบิ่งนี่พี่น้องแค่นี้แค่ยางก็ซื้อพี่น้องนี่มันอ่อนๆนี่นะนี่นี่พี่น้องได้ยันตกลงไปเลยนี่นี่
ไปได้เลยฮะมีไปตามข้างอะไรนะ
อืม อืม ก็ขอบคุณแม่จันหลายๆเด้อที่ บอกแนวทางพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องดาสิได้ไปถามเพิ่นว่าเลขแม่งกับเลขผีเสื้อเนี่ยเป็นเลขหยังพี่น้อง เลขแม่จันพี่น้องสรุปเลขแม่จันพี่น้องแม่จันเพิ่นให้เป็นเลข ห้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าพี่น้องแม่น้องดาก็เลยกันห้าหกให้เด้อพี่น้องเด้อ แต่แม่น้องดาเลยถามเพิ่นว่าสามคู่นี่เจ้ามักตัวใดเพิ่นบอกแม่น้องดาว่าห้าเก้าพี่น้องเพิ่นชี้ใส่ห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ยลมพี่น้องเอ้ย ลมแฮง เนี่ยแม่จัน งวดที่แล้วเพิ่นให้ห้าหนึ่งตรงๆพี่น้องมางวดนี้เพิ่นให้ห้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าแม่น้องนาดาก็เลยกันหาหกให้เพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะเด้อ
ใช้เฉยๆมันเห็นไหม มันไม่แตก เห็นไหมเนี่ย